มอง อยากได้ของขวัญพี่อยากได้ของขวัญ
ครับพี่
อยากได้ของขวัญบ้างมอง
ผมให้หมดตัวพี่เลยที่มีแบบอะไรใช้ได้อะ
โอ้ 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 อะไรอ่ะโอ้
ให้หมดตัว
โอ้ เอามาทำไมเนี่ย ticket ไม่เอา เยอะแยะไปหมดเลยพี่มีเป็นพันอันเลยเหรออุ้ย
ผมให้หมดอ่ะก็แบบมีอะไรก็ให้พี่หมดอ่ะ
อุ้ยน่ารักจริงๆเลย
มีความสุขมากครับพี่
ครับพี่อายุยี่สิบสองปีนะ
ได้เลยครับได้เลย
ยี่สิบสองปี
ให้เป็นพี่ผมไม่กี่ปีเอง
จริงเหรอเจหลีสิริอายุยี่สิบสองปีนะ
ยี่สิบสองหรอ
ใช่ค่ะยี่สิบสองยี่สิบสอง บวกหก
สวัสดีครับพี่แก
อันเหนือวันนี้มันเกิดพี่เหนือ
เฮ้ย
ไม่
จะให้อะไรไหนให้ให้หมดตัวไหมมีมีของในตัวไหม
มีมีมีพี่
อ่าเดี๋ยว อืมอะไรอ่ะ
อ่ะพี่
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาเอา
ให้เงินมาหนึ่งบาทไม่ใช่ผีนะไม่ใช่คนตายนะจะให้อมหนึ่งเนี่ย
ผมให้พี่ไปเช็ดรถด้วยไง
ไม่ใช่โอ้โหให้มาหนึ่งมันไม่ดีนะเลขเหรียญบงเหรียญบาทอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเศษบาทหนึ่งเนี่ย
อ่าโอเคมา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 พี่มา
เลขเก้าได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห
เส รวยมากเดี๋ยวนี้
มันให้พี่ทีละหนึ่งอ่ะ
พอพอแล้วพอแล้วพี่สิริอย่าอย่าเอาเยอะพี่ไม่มีไม่มีกินแล้วเหมือนกัน
นี่อันนี้อันนี้อันนี้เลขสวย
อุ้ยแปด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 
อ่ะแปดหมื่นเลยเหรอจี
ล็อกดาวน์แปดแปดแปด
อ๋อสามตัว
อ่ะ
จ่ายหรือเปล่า
ไม่จ่ายไม่จ่าย ล็อกดาวน์แปดแปดแปดแล้วเก็บของก่อน เดี๋ยวพี่เก็บของแป๊บเต็มตัวเลยเนี่ย
ได้เอาเลยเอาเลย
อาราวะโก ตุดใจ
อ๋อเพลงทำเพลง
ใช่ใช่เสร็จละ
จริงเหรอ
ได้
ใช่ครับ
ไหนเล่านิทานให้พี่ฟังหน่อยดิ
อันนี้คือเพลงของตัวเองหรือว่าไง
นิทาน นิทานเลย
ของของผมครับของผม
นิทานวันเกิด
เอ๊ะ
Happy Birthday นะครับพี่สิริ
ครับไหนนิทานวันเกิดเร็ว รีบบอก
ใครบอกนะพี่
อ๋อนิทานวันเกิดไง
ได้ค่ะฟังฟังส่งมาเลย
พี่ลำจะเล่าอ่ะ
นิทานอะไรวะพี่
ก็ที่พี่ชอบเล่าไง
เล่านิทานอะไรอ่ะ
ก็ที่พี่ชอบเล่านิทานให้ทุกคนฟังอ่ะ
ฮะ เล่าตอนไหนอ่ะ
เรื่องที่พี่ชอบเล่าอะ
ใช่ที่หลังชอบเราอ่ะ
วัน เมื่อวานที่พี่ชอบพี่ยังเล่าให้ผมฟังอยู่เลยเมื่อวานอ่ะ
จริงไหนเร็วๆก่อนพี่จะไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปพัก
เรื่องน่าจะคล้ายๆกัน
ย้อยมาละ
ละ
ย้อยมาละ
เร็ว
นิทานเสื้อม่วงเหรอ
เร็วๆฟังอยู่
อ๋อ
นิทานนิทานเด็กชายเหนืออะเด็กชายแก้มตุ๋ยอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็เมื่อวานเมื่อวานนี้ผม เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานวันนั้นผมเดทช่องไปให้ไอ้เหนือ แล้วให้คนดูพิมพ์จูจูจู แล้วมีคนแล้วแล้วมีแชทแชทหนึ่งพิมพ์ว่าสวัสดีครับ ไม่มีไม่มีใครจะสวัสดีสวัสดีครับ จูดำมันบอกว่า ไม่ดำครับ ไม่ดำครับ
<laughs> อะไรอะคือไม่ด
เพราะมันมีคนพิมพ์ว่าสวัสดีสวัสดีจูดำอะไรเงี้ยที่ผมผมเรียนไปให้คนดูพิมพ์ว่าจูจูจูอ่ะ
ำอือหือ
ใช่ แล้วผมก็เลยมาถามมันว่าไอเหนือ จูดำจริงป่ะมันเลยบอกว่าไม่ดำกูอมชมพู นี่เลย <laughs> ผมก็เลยผมก็เลยมาบอกทุกคนฟัง
เฮ้ยนอกเรื่องแป๊บนึงได้ป่ะ วันนี้ที่นู่นดำแดงตีกันป่ะคืนเนี้ยหลังเที่ยงคืนอ่ะ
น่าจะใช่ยี่ห้ายี่ห้าใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ อุ้ย
ที่เราตีเขาซ้อมกันอยู่อยู่นั่นนะพี่
กูโดนเช้าแน่เลย
ใช่
ใช่ปะ ที่
ให้เขา
ก็
เมื่อ
เขา
ก็
กี้เราไปซ้อมเขา
ไปเขาไปวอล
ลูก
ยังซ้อมเหมือน
พี่สิริรอแป๊บนึงนะพี่อย่าเพิ่งไป
เขาน่าจะไปวอล
รอเล่นไฟอะ
ได้ได้ลูกลูกเขยไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าลูกลูกเขยก็บอกว่าเนี่ยผมผม
สวัสดีครับสุดหล่อ
ผมจะตีวันที่ยี่สิบห้าเหมือนกันฮะม้า
สวัสดีครับสุดหล่อ
พอดีลูกเขยอยู่โอเวอร์อะ
ทำไมเขาตีกันยี่สิบห้า
ช่องเหรอคะ
ก็เขาระบุวันกันนะ
เขาเพิ่งเปิดอ๋อเขาเปิดให้ตีเหรอหรือว่า
เนี่ยยังไม่รู้เลยเห็นแป๊บนึงนะ
แล้วแต่การตกลงของทั้งสองฝ่ายอะอาจจะเป็นเวลาที่เขา
มาเลยมาเลย
อ๋อ
ตกลงกันไว้อยู่แล้ว
อ๋อเหมือนเหมือนนัดกันไว้ว่าเออเนี่ยวันนี้นะเหมือนให้ไปเก็บทรัพยากรมาตีอะไรเงี้ย
ลุงวันนี้ซ้อมไหนนี่ รออุงอลุง
ไอ้หล่ำว่างอะไรอ่ะไอ้หล่ำว่าไงอ่ะไอ้หล่ำบอกซ้อมอ่ะ
ไม่รู้ ลุงว่าไงอ่ะ
เอาไม่รู้ <laughs> ก็ไอ้หล่ำบอกว่า
ซ้อมไหนแน่
ซ้อมซ้อมเลย
อยากซ้อมกับเอ็มดีอ่ะ
เมื่อวานแผดปืนมันมากครับ
ลุง
อะไรก็ไอ้หล่ำมันจะอะไรของมันไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แรกมันบอกว่าให้ซ้อมพอจะไปซ้อมบอกอ่ะเก็บไว้ดรอปกันก็ได้
ลุงอยากซ้อมกับเอ็ม
คือโรงเรียนชิปเป่ง
อ่ะก็ผ่านมาละถ้าอย่างนั้นก็ยังไงดีซ้อมอะไรดี ว่ามันซีตาเทา
ไม่รู้มันจะซ้อมอะไรอ่ะก็มันนัดอะไรใครไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้นัดค่ะ ไม่มีใครนัดใครเลยค่ะวันเนี้ย
เนี่ยหามันเดเอาไม่ใช่ล
วัดถ้าวัดอะไปได้เลยไม่ต้องนัดใคร
เออแต่วัดมันจริงวันเนี้ยไป
เยอะมากแบบยี่สิบยี่สิบเขามีให้อ่ะ
ำเออ
โอเวอร์ได้เผลอๆอะไปชนโอเวอร์ได้ พวกพวกแก๊งใหญ่ๆอะที่แฟมอะไร
เออไปให้เขาทุบหลังสักที
เออแต่แต่แฟมก็ค่อยเข้าไม่ค่อยได้นะเซเลบริตี้
เอาไงนี่ เอาไงต่อเนี่ย
ดีว่าจะไปพักละเดี๋ยวถ้าซ้อมแม่ก็
เอาไงต่อ
ซ้อมซ้อมพี่นี่ซ้อมซ้อม
นะ
เราจะแข่งแล้ว
เอาไงต่อเขารอแกอยู่เนี่ยอ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาที่ไหน
รอยหลำแป๊บเดี๋ยวมาแล้วเป็นไงซิริ
หึ
ไปเล่นไปเล่นอันนั้น
โอ้
แขนแขนใคร
บ้านผี
หัวหัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับอะดรีนาลีนหลั่งเลยแบบว่า
วะเนี่ย
ไหนบอกไม่กลัวไง
มันมันมันไม่ได้กลัวแต่มันแบบมันตกกระจายอะแบบบางทีแบบ
อืมไม่กลัวนะตกใจเฉย
อืมหน้าตาจริงจังมาก
ใช่มันจะโผล่มากับโผล่มาน่ะ
แต่หน้าหน้าตาหน้าตาขนมข้นจริงจังอ่ะ
พี่ขนมปังแบบเพ่งจัดอะ
โยกโยกตามตัวละครอ่ะ
พี่พี่เนี่ยถึงก็ต้องปิดกล้องอะ
ทำไมอ่ะ
เจอผีตัวแรกไปสะดุ้งอะ
อืม
ทำไรกันน่ะ
เดี๋ยวไปซ้อม
หนุ่ๆสาว
หลัง
ซ้อม
ๆซ้อมที่ใดอ้าวดูอยู่เนี่ยรอดูอยู่เนี่ยว่าเราจะซ้อมที่ไหนกันนะ
เคยเคยมาง่ายดิ
ถ้าเคเคก็
อันนี้คือซ้อมมันเองปะ
ไม่รู้อาจจะหาทีมซ้อมด้วยพี่ป่ะแต่ถ้าไม่มีก็ซ้อมมันเองอะไรอย่างงี้
คือถ้าไปวัดเทรดดิ้งอ่ะ มันแบบว่า สบายไง มันเจอคนซ้อมเยอะ
ใช่เมื่อกี้ก็ไปวัดมาเล่นนกดี
เรามาครบปะเนี่ย ไม่ครบดิแต่
เยอะอยู่นะ
ไหนอะอืมครบปะไม่ครบใช่ไหมสิบห้าเรามาสิบเมื่อกี้สิบห้าปะ
กูจะตายแล้วค่ะ
ทดลองวิชา นี่แน่
ไปแล้วครับฝันดีครับทุกคนไปละไปละพักก่อนละไม่ไหว
ลอง
เดี๋ยวพี่พักสายตาก่อนละ
นี่แน่
เออ
ซ้อมไหนก็ก็นี่มานะบอกบอกสถานที่ในนิตยสารมานะ
ได้ครับ
ครับ
เอาพี่ปีเตอร์
ไอ้หลำกำลังมาเนี่ย
จ๋า
ไอ้หลำบอกให้รอก่อนน่ะ
อ๋อนี่ไง
เดียว
นี่ไง รอละยยังไม่ได้ออกไปไหน แต่ว่าแค่นี้เฉยๆพักสายตาเฉย
พักสายตาชนะ
ไม่ค่อยมาอยู่
คน ดี
ช่วงนี้
หืมไม่ค่อยได้เข้ากลางวันน่ะ
ใช่ไม่ค่อยได้เจอกัน
เดี๋ยวจะมารันละรันเหมือนเดิมละเดี๋ยวจะรันละ
เนี่ยหลับมาแล้ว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 
เซฟ เซฟรับเงินดำมีคนขายบ้างปะ
มีมี
พี่สิริพี่
มีบ้าง
ว่าไง
สองหมื่นอะไรเงี้ย
วันนี้วันอะไรนะพี่
อ๋อ วันก่อนเลยพี่เอาเงินดำ
วันเกิดพี่เหรอ
สี่
ใช่วันเกิดพี่วันเกิดพี่พี่แก่พี่แก่แล้ว
เอา
Happy birthday
Happy
เออ
birthday to you
โอ้อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
Happy birthday
โอ้
Happy birthday
เออ
Happy birthday
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะยังไม่ตาย ขอบคุณครับ
พี่
Happy birthday
วันเกิด
Happy birthday นะ
ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีขอบคุณนะคะ
เติบโตแข็ง
ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ
แรง
ขอบคุณทุกค
ขอให้เกียวสวยเป็นความสุขของพี่สิริ
เอ อำค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะ ขอบคุณที่อายุครบ ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์
เป็นความสุขของพี่สิริ
ใช่เหรอ
ขอให้ได้รับคำอวยพรเยอะๆ และอวยคมในเร็ววันขอบคุณค่ะ
อวยคมเหรอ อีกไม่นานแล้วค่ะ อีกไม่นาน
อะไรอ่ะแม่
หมกหมกอยู่
น่ารักที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย เมื่อกี้
เธอประชุมแก๊งอยู่ปะ
ไอสิอวยพรสิริค่ะสิริวันเกิ
ไม่ เมื่อ เมื่อเมื่อกี้หล่ำให้เค้กวันเกิดมาใช่ไหมอันนี้เป็นรสชาติอะไรอะคะ รสชาติอะไรบอกพี่หน่อยได้ไหม
เอ่อสตรอเบอรี่ครับ แล้วก็เค้กช็อกโกแลตครับ
เค้กช็อกโกแลต
เบอรี่ช็อกโกแลต
อ่ะ อันนี้หาว่าพี่สตอยเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่
โอ้นนทวัฒน์ขอบคุณสองร้อยดาวนะคะนนทวัฒน์
เกมเมื่อกี้ครับ
อ๋อด่านสามที่มีเลือดอะนะ แล้วก็มีอะไรเออ
ใช่มาแปะ
ที่เหนือมันถูกงับหัวนะ
ผีงับหัว
หัวงับ
ฮะ
<laughs> ขอบคุณครับทุกคนน่ารักมากเลย ขอให้ทุกคนก็สู้ๆครับสู้ๆครับ
มีอะไรก็มาแบบว่าแชร์หลาย ๆ อย่างด้วยกันได้นะคะแบบว่า
เอาแล้วมันกินยังไงอะ
น้อง ๆ เพื่อน
กินไม่ได้พี่เป็นแฟชั่น
ฮะจริงเหรอ
ๆ ใช่หรอ
เอ้าอะไรอ่ะ
ผมเคยได้ยินว่าใครบอกบอกว่ามันแบ่งแปดกินได้
มันเคลียร์หัวได้ปะ
มันแบ่งไงพี่มันแบ่งไม่ได้
มันกินไม่ได้อ่ะ
กดเป็นแฟชั่นอ่ะ
เออใครเขาบอก
เอ้ยเดือไม่ยอมมา Happy birthday พี่สิริ
นี่เค้กปลอมเหรอครับเนี่ย
ใช่เค้กปลอมมาดิ ขอบคุณห้าสิบดาวพัตวีด้วยนะคะ
น่าจะเป็น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับอายุครบ
เค้กแข็ง กล้วยดูแล้ว
ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์
อันนี้
เลยนะ
อ่ะอันเค้กอันนี้สีชมพูเหมือนไอเหนือที่ผมบอกอะครับ
เหรอ
ที่มันบอกใช่ครับสีอย่างนั้นเลยมันถ่ายไม่ให้ดู
หิวเข่า
เหนือถ่ายไม่ให้ดูเลย
ถ่ายพ่อมึงสิถ่ายเหี้ยเลยไอ้เหี้ย
ไม่
โคตรสวม
เฮ้ย
ถ่ายมาหน่อยดิฉลับฉลับก็ได้มา
แล้วแล้วแล้วนี่มันติดอันนี้ไม่ใช่เหรอ มันติดมันติดข้างหน้าหล่ำหล่ำจะหิ้วเค้กไปหิ้วเค้กมาไม่ได้นะ
ไม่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 
เสื้อม่วงเทสดีใช่ไหม
เอา
ใช่ครับ
จริงเหรอ เท็ดดี้คืออะไรอ่ะ
ชมพูอันนี้ป้าเหนือ
คุณปัทวีขอบคุณห้าสิบดาวนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณจริง
ถ่ายว่ะถ่ายฉลับฉลับมาหน่อยดิ
ๆ ทุกคนน่ารักกับสิริ
ไม่หลับมันเปิดแอบเปิดมาดูแล้วไง
มาก
ฮัลโหลครับบอส
หลัดดูดิไอ้เหี้ย
ๆเขาบอกว่ากินได้แต่เอาไปหั่นที่บาร์
เอาอีกแล้วฉากมาอีกแล้วเหรอ โหครับบอสเมื่อกี้
เฮ้ย
สงสัยจะไม่ได้ซ้อม
เรียบร้อยไม่ได้ซ้อม
เรียบร้อยทองหล่อห้าชั่วโมง
จริง
เรียบร้อย
ได้ครับบอสได้ครับ
เรียบร้อย
เอ้ยผมชิงมาลองซ้ำๆเลยนะ
อืม
เฮ้ย
ไอ้วะลำ
เรียกเพื่อเพื่ออะไร
เร็วๆ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะไว้เจอกันนะ
เบอร์เดียพี่
ถ้าจะซ้อมที่ไหนก็บอกนะ
กันเจ้า
สิริ happy birthday นะ
ขอบคุณค่ะ คุณ
ยังไงนี่ล
คุณเฮง
ต้องไป
ขอบคุณค่ะ
หาบอส
ครับพี่อัพลงว่าไงนะ
ำต้องไปหาบอสปะ
ได้ผมต้องไปเดี๋ยวบอสจะมา
ไปเดี๋ยวบอสจะมา
ทรงทรงผมทรงผมทรงผมนี้น่ารักนะ ดูดิตะมุตะมิ
บอสจะมาหาผมให้ผม standby รอ
อ่ะแล้วก็จัดแถวรอวะทำเหมือนทำเหมือนแบบ
ล
เข้าแถวเหมือนฮาเร็มไหมพี่
อ่ะฮาริม
เห็นฮาเร็มเห็นฮาเร็มทำปะ
เอ้ยพี่สิริครับครับว่าไงพี่
มานี่แป๊บนึงมานี่
ฮะ
ครับพี่มาครับ
พี่พี่
งั้นเราเอาไงจัดแถวไหมจัดแถวรอ
จัดดิจัดยังไงนะวันนี้ผมผมไม่
ยืนตรงๆอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาบัตรประกันให้พี่เอกก่อนนะ
ได้เลยพี่
เอาหน้ากระดานไหมหน้ากระดาน
หน้ากระดานดีกว่า
พี่สิริขอเค
จะได้ยาวๆ
ได้ได้ได้พี่อ่ะ
บอกใครอ่ะ
หน้ากระดานหน้ากระดานเดี๋ยว
ไอ้หลังไปยืนตรงกลางตรง
เหนือว่าอะไรนะ
นี้นี่
รุดซ่อม
บอกหลัง
ก็ปั๊มเพจสักอันก็ได้นะ
รถซ่อมหน่อยเถอะ
ได้
ตัวโยกนี่
บอกเหนือด้วยก็ได้มั้ง
กดใช้แล้วก็
นี้อย่ายุ่งกับผมเลย
โอเคฮะ
ปั๊มเพจสักอันเนี่ยเออ
ทำดีๆทำดี
นี่หลังยืนตรงนี้นี่นี่เส้นนี้เส้นนี้นี่เออตรงเส้นอะไรเออ
ๆแอคแอคแอค
ยืนกาดปะเฮ้ยมายืน
เออมา
ที่ว่างดิไอ้เหนือ
ยืนด้วยกัน มายืนด้วยกันดิ
เหนือ
เทียบเท่าทำไมล่ะ
เขาเขายืนได้เหรอ
ได้
ลองลองลองดู
เหนือยืนดีๆได้เหนือ
เออเอาดีดิเฮีย
มาเร็วเหนือ
พี่พี่พี่กระโดดนี้พี่เองพี่
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเหนือยืนข้างกูเนี่ย
กระโดดกระโดดพี่เองกระโดดตัวพี่เหมือนเดินตลอดเวลา
ไอ้ท่านอนมันท่าเท่าไหร่อ่ะ
ผมเช็ดรถอะมันมันจะสะอาด
ท่าที่สามแพนกวินแพนกวิน อิมพีพีโพสโพสสองเออห้า
โอเค
ลุงสกรูยังไม่ตีครบสามอันนี้อันละเท่าไหร่อ่ะ
ครับผมครับ
ยังไม่ตีมันเท่าไหร่อ่ะ
ไหนอ่ะ มาหรือยังอ่ะ
ถ้าตีแล้วอ่ะ
ตีแล้วน่าจะมัน
บอสน่าบอสบอสคุยธุระอยู่อ่ะพี่
ไม่ไม่แน่ใจ
กาดกาด
เนี่ยยืนขอยืนเป็นต้นไม้แล้วกัน
นะลุงเอ้ยไม่ใช่ดิเออนั่นแหละลุงสกรูตีทุกอย่างเลย
ซีจะถูกกว่าเพื่อนซีจะถูกกว่า
จีอะไรอะพี่พี่เตอร์
ซีจะถูกกว่าประมาณเอ่อ
อะไร
สามสิบเปอร์มั้ง
จีอะไรนะ
G U
G U A R D
พอเราสองร้อยกว่าใช่ปะโอเค
น่าจะประมาณ ไม่ไม่ตอนนี้น่าจะถ้าถ้าแบบไม่ตีอ่ะจะน่าจะประมาณสองล้านสองล้านสามแต่ถ้าตีแล้วอาจจะประมาณสี่ล้านห้าหรือสี่ล้านสี่ไม่รู้เหมือนกัน
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.